แสงไฟสลัวส่องผ่านหน้าต่างห้องเก่ากลิ่นความชื้นและฝุ่นเก่าปะทะจมูกเสียงนาฬิกาเดินช้าแต่หนักหน่วงทุกก้าวเดินของเธอก้องสะท้อนบนพื้นไม้ดังไม่เป็นจังหวะมือเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่ค่อยๆเปิดประตูออกไปด้านนอก ลมพัดแรงทำให้ผ้าม่านพลิ้วไหวเธอรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองจากมุมมืดเสียงฝีเท้าเล็กๆเบียดชิดเข้ามาใกล้ร่างกายเธอตึงตัวใจเต้นรัวเหมือนต้องกระโดดออกจากอก เธอหันหลังกลับทันทีแสงไฟจากโคมไฟส่องไปที่เงาไหวบนผนังความเย็นไหลตามหลังลงมาที่กระดูกสันหลังเสียงลมหายใจแผ่วเบาแต่หนักแน่นอยู่ใกล้ข้างหู ในห้องที่เงียบสนิทอีกครั้งมีเพียงเสียงหัวใจเต้นรัวและเสียงนาฬิกาที่ดังระฆังราวกับเตือนภัยความรู้สึกว่ามีบางสิ่งเข้ามาใกล้ทำให้เธอขยับตัวไม่ได้เงาเคลื่อนออกมาจากมุมห้องช้าๆใบหน้าที่ไม่ควรปรากฏตรงหน้าเธอ ร่างกายแข็งทื่อใจเต้นรัวจนแทบหลุดจากอกเธอสัมผัสถึงความชื้นบนมือที่กำลังเกร็งแน่นริมฝีปากสั่นจนแทบพูดอะไรไม่ได้ความหวาดกลัวปกคลุมทุกประสาทสัมผัสในห้องนี้ เงานั้นขยับใกล้ขึ้นอีกเสียงหัวใจเต้นดังขึ้นตามจังหวะการเคลื่อนไหวเธออยากวิ่งแต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ความเงียบและความมืดรวมกันเป็นความไม่รู้สึกตัว เงานั้นเริ่มโน้มตัวเข้าหาใบหน้าของเธอ ร่างเงาเข้ามาใกล้จนเธอแทบรับรู้ถึงลมหายใจมันเย็นชาจนซึมเข้าไปถึงกระดูกสันหลังเธอสะดุ้งแต่ขยับตัวไม่ได้มือทั้งสองเกร็งแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือเสียงหัวใจของเธอดังก้องในหัวเหมือนจะระเบิด เงานั้นยืดมือออกมาชี้ไปที่บางสิ่งบนพื้นไฟสลัวส่องไปยังวัตถุลึกลับเธอค่อยๆโน้มตัวลงมองใจเต้นรัวมากขึ้นกว่าเดิม พบเพียงกระดาษเก่าพับมุมเรียบร้อยปากกระซิบเบาๆราวกับมีเสียงซ่อนอยู่ในกระดาษ เธอค่อยๆกางกระดาษออกพบข้อความที่เขียนด้วยลายมือสั่นคลอนเต็มไปด้วยคำเตือนและความหวาดกลัวเธออ่านทุกตัวอักษรใจเริ่มเย็นชารู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องมาจากทุกมุมห้อง ทันใดนั้นเสียงประตูปิดแรงจนสะเทือนผนังทำให้เธอสะดุ้งเฮือกความมืดทวีความหนาแน่นขึ้นรอบตัวร่างเงายังคงเคลื่อนเข้ามาใกล้เสียงลมหายใจหนักแน่นในหูของเธอใบหน้าที่ไม่ควรเห็นปรากฏอยู่ตรงหน้าอีกครั้ง ร่างเธอสั่นเทาเหงื่อไหลลงตามขมับลมหายใจร้อนผสมความหวาดกลัวเต็มปอดเสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปอย่างไม่ลดจังหวะเสียงหัวใจเธอดังก้องท่ามกลางความเงียบทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นภาพบิดเบี้ยวเธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังพุ่งเข้าหาเธอโดยไม่ทันตั้งตัว ร่างเงายื่นมือมาปิดปากเธอช้าๆขณะเดียวกันลมหายใจเย็นเฉียบพัดผ่านผิวกายความมืดปกคลุมทุกอย่างจนแทบไม่เหลือแสงเธอสูดลมหายใจลึกแต่กลับรู้สึกเหมือนถูกดึงลงไปในความว่างเปล่า ร่างของเธอเกร็งสุดขีดความหวาดกลัวผสมกับความสับสนจนเธอแทบจะหมดสติเสียงนาฬิกาดังก้องเป็นจังหวะสุดท้ายก่อนที่ทุกสิ่งจะหยุดนิ่งความมืดและเงาทั้งหมดรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวปิดทับร่างเธอไว้ ร่างเธอรู้สึกเหมือนลอยขึ้นเหนือพื้นทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นความมืดสนิทเสียงหัวใจที่ดังรัวก่อนหน้านี้ค่อยๆเงียบลงความหวาดกลัวกลายเป็นความว่างเปล่าแต่อย่างไรบางอย่างยังคงเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว ทันใดนั้นแสงจางๆส่องลอดจากมุมห้องเผยให้เห็นเงาที่ไม่ใช่มนุษย์เงานั้นขยายตัวและบิดเบี้ยวเหมือนมีชีวิตเสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ชัดเจนก้องอยู่ในหัวเธอคุณไม่ควรอยู่ที่นี่ ร่างเธอพยายามขยับแต่ร่างกายเหมือนถูกล็อกไว้เสียงหัวใจเต้นหนักอีกครั้งความมืดและแสงสลัวแข่งขันกันดึงเธอเข้าไปเสียงฝีเท้าหนักแน่นเข้ามาใกล้จนเธอแทบสัมผัสได้ถึงแรงกดที่แผ่นหลัง ในชั่วพริบตาเงานั้นพุ่งเข้ามาใกล้สุดขีดใบหน้าที่เห็นก่อนหน้านี้บิดเบี้ยวแววตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความเกรี้ยวกราดเธอรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในมิติอีกโลกหนึ่งทุกความรู้สึกของร่างกายถูกดึงออกไป เธอส่งเสียงกรีดร้องอย่างสุดเสียงแต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหายไปในความมืดเงานั้นโอบร่างเธอไว้แน่นความเย็นซึมลึกจนถึงกระดูกสันหลังเธอแทบจะไม่เหลือแรงขยับร่างกายทั้งหมดถูกความหวาดกลัวจับยึดไว้ ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าเกิดขึ้นเหมือนฟ้าผ่ากลางห้องเงาแตกออกเป็นชิ้นๆและล่องลอยหายไปความว่างเปล่าที่เคยครอบงำเธอค่อยๆหายไปร่างกายของเธอทรุดลงกับพื้นหายใจหอบและมือสั่นเต็มที่ เธอมองไปรอบๆห้องอีกครั้งทุกอย่างกลับมาสงบแต่กลิ่นความชื้นและฝุ่นเก่าก็ยังคงอยู่เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในใจของเธอรู้ดีว่าความมืดและเงาที่เธอเห็นจะไม่หายไปง่ายๆความตึงเครียดยังคงอยู่ในอากาศทุกก้าวที่เธอขยับลมหายใจที่ยังคงสั่นสะท้านเป็นเครื่องเตือนใจว่าโลกนี้ไม่ได้ปลอดภัยและบางสิ่งยังคงซ่อนตัวอยู่รอบตัวเธอ เธอลุกขึ้นยืนร่างกายยังสั่นสะท้านลมหายใจยังไม่สม่ำเสมอแต่สายตาเริ่มมองเห็นรายละเอียดของห้องชัดขึ้นผนังไม้เก่าที่เคยดูเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนและรอยคราบสี เข้มเหมือนบางสิ่งเคยผ่านมาที่นี่ ทันใดนั้นเสียงกระซิบอีกครั้งแผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับอยู่ข้างหูเธอกลับมาเสียงนั้นเรียกซ้ำหลายครั้งทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นกว่าที่เคยเธอพยายามขยับถอยหลังแต่เท้าเหมือนจมอยู่กับพื้น แสงไฟที่สลัวเริ่มกระพริบร่างเงาเล็กๆปรากฏขึ้นมุมห้องอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันเคลื่อนไหวเร็วกว่าเดิมเธอพยายามก้าวถอยหลังแต่ทุกก้าวเหมือนถูกแรงลึกลับดึงกลับเข้าหาเงาเสียงลมหายใจหนักแน่นและกระซิบซ้ำๆทำให้เธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทุกวินาที ความหวาดกลัวครอบงำทุกความคิดร่างเธอแทบจะไม่สามารถขยับหรือคิดอะไรได้เงาเริ่มคลี่คลายออกเป็นรูปร่างคล้ายเงามนุษย์แต่ไม่มีใบหน้าทุกการเคลื่อนไหวของมันเต็มไปด้วยความเย็นและความมืดที่แท้จริง ทันใดนั้นเงาโน้มตัวเข้ามาใกล้ร่างของเธอเธอรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านผิวกายและสัมผัสถึงความว่างเปล่าในใจเหมือนถูกดึงลงไปในความมืดลมหายใจเธอสั่นหนักใบหน้าร้อนเผาจากความกลัวร่างกายเกร็งแน่นสุดขีด แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเงานั้นยื่นมือผ่านร่างเธอเหมือนร่างเธอโปร่งแสง และในวินาทีนั้นเองเธอรู้สึกเหมือนจิตใจบางส่วนถูกดูดออกไปความทรงจำความหวาดกลัวทุกสิ่งผสมปนกันเป็นความมืดสนิท เธอพยายามส่งเสียงกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมาทุกอย่างเงียบสนิทแสงไฟดับลงความมืดทั้งหมดกลืนกินเธอและร่างกายของเธอก็ราวกับสูญสลายเข้าไปในความว่างเปล่า ห้องกลับมาสงบอีกครั้งเหมือนว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นแต่รอยขีดข่วนบนผนังและกระดาษเก่าบนพื้นเป็นเครื่องเตือนใจว่าความมืดยังคงรออยู่และบางสิ่งที่เธอเจอจะไม่เคยถูกลืมร่างของเธอค่อยๆฟื้นความรู้สึกอีกครั้งแต่ทุกสิ่งรอบตัวไม่เหมือนเดิมผนังห้องเริ่มบิดเบี้ยวประตูที่เคยปิดสนิทค่อยๆขยับเองเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้หนักแน่นและชัดเจนกว่าเดิมกลับมาอยู่กับเรา เธอหันไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเพียงความมืดและเงาที่เริ่มเคลื่อนไหวอย่างมีชีวิตความหวาดกลัวแผ่กระจายทั่วร่างใจเต้นแรงจนแทบระเบิดร่างกายอยากวิ่งแต่เท้าเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ทันใดนั้นเงาที่เคลื่อนไหวอยู่มุมห้องเริ่มยืดออกและพุ่งเข้าหาเธอถอยหลังไม่ทันร่างกายเกร็งและลมหายใจขาดห้วงเงานั้นเข้ามาปกคลุมตัวเธอทั้งความมืดความเย็นและความว่างเปล่าผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เธอพยายามตะโกนแต่เสียงทั้งหมดถูกกลืนหายไปกับความเงียบร่างเธอรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในความว่างเปล่าใบหน้าและร่างกายจางหายไปในเงาทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสีดำมืดสนิท แล้วทันใดนั้นแสงสว่างฉับพลันแผ่กระจายออกจากกลางห้องเงาทั้งหมดแตกสลายเหมือนฝุ่นละอองร่างของเธอตกลงบนพื้นเหงื่อไหลทั่วร่างลมหายใจหอบแรงใจเต้นรัวแต่เริ่มกลับสู่ความปกติ เธอค่อยๆลุกขึ้นมองไปรอบตัวห้องกลับมาสงบเหมือนเดิม แต่รอยขีดข่วนบนผนังกระดาษเก่าและความเย็นบางส่วนที่ยังหลงเหลือเป็นเครื่องเตือนว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้จบง่ายๆขณะที่เธอเปิดประตูจะออกไปแสงแดดอ่อนๆจากภายนอกส่องเข้ามาแต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งจับตามองอยู่ยังคงอยู่ทุกย่างก้าวเธอรู้ดีว่าความมืดนั้นจะยังตามติดเธอไปอีกไกลและไม่มีวันลืม เธอเดินออกจากห้องช้าๆลมหายใจยังสั่นรัวทุกก้าวเต็มไปด้วยความระแวงแสงแดดอบอุ่นจากภายนอกเหมือนจะปลอบประโลมแต่ความรู้สึกว่ามีสายตาจับจ้องทำให้เธอยังไม่กล้าเหลียวหลัง เมื่อก้าวออกไปที่โถงทางเดินยาวรอยเงาเล็กๆปรากฏตามพื้นเธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากด้านหลังแต่พยายามไม่หันกลับเสียงกระซิบเบาๆดังแทรกเข้ามาในหัวใจกลับมายังไม่จบ หัวใจของเธอเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอกร่างกายแข็งทื่อความหวาดกลัวเข้าครอบงำทุกความคิดแต่เธอเดินต่อไปเห็นบันไดขึ้นไปยังชั้นบนแสงแดดเริ่มอ่อนลงแสงไฟในโถงกระพริบเหมือนเตือนถึงบางสิ่ง ทันใดนั้นเงาใหญ่ปรากฏขึ้นกลางโถงร่างดำทาบทับบนพื้นยาวเกินกว่าปกติใบหน้าที่ไม่มีตาและปากมองตรงมาที่เธอลมเย็นพัดผ่านผิวกายจนร่างสั่นสะท้านเธอถอยกลับแต่เท้าเหมือนจมลงไปกับพื้นไม่สามารถถอยออกไปได้ เงานั้นเริ่มคืบคลานเข้ามาเธอพยายามกรีดร้องแต่เสียงถูกกลืนหายไปกับความมืดและในชั่วพริบตาเงานั้นคลุมร่างเธอทั้งตัว ความเย็นและความว่างเปล่าผสมกันจนแทบขาดลมหายใจ จากนั้นเกิดแสงสว่างจ้าอีกครั้งร่างเธอตกลงกับพื้นห้องเหมือนถูกดีดออกแต่คราวนี้เธอเห็นบางสิ่งที่สะเทือนใจมากกว่าเดิมเงาที่เธอเห็นมันไม่ได้หายไปมันยังคงซ่อนตัวอยู่ตามมุมห้องรอเวลาโจมตีครั้งต่อไป ร่างเธอทรุดลงหายใจหอบแรงเหงื่อเปียกตัวแต่สายตายังคงจับจ้องไปที่มุมห้อง เธอรู้ดีว่าความมืดและเงานั้นไม่เคยจากไปและทุกก้าวของชีวิตต่อจากนี้จะไม่มีวันปลอดภัยอีก ความตึงเครียดยังคงอยู่ในอากาศทุกเสียงทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและร่างเธอรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีวันสิ้นสุด เธอพยายามลุกขึ้นอีกครั้งแต่ร่างกายยังสั่นและขยับได้ไม่เต็มที่ลมหายใจเธอสะดุดความมืดบางส่วนยังคงปกคลุมมุมห้องราวกับมีชีวิตเสียงกระซิบที่เธอได้ยินก่อนหน้านี้กลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนและรุนแรงกว่าที่เคยคุณไม่สามารถหนีได้ หัวใจเธอเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอกร่างกายเกร็งและเหงื่อไหลเต็มตัวแสงสลัวจากโคมไฟกระพริบอย่างต่อเนื่อง เงานั้นขยับเข้ามาใกล้ด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติเธอถอยหลังแต่พื้นเหมือนกลืนเท้าไว้ร่างกายไม่ยอมให้หนีไปไหน ทันใดนั้นเงาโน้มตัวเข้ามาใกล้จนเธอรับรู้ถึงลมหายใจเย็นจัดมันคล้ายจะดูดพลังชีวิตของเธอออกไปทุกวินาทีความกลัวและความเจ็บปวดผสมกันจนเธอแทบหมดสติ ร่างเธอพยายามกรีดร้องแต่เสียงทั้งหมดถูกกลืนหายไปกับความมืดเงาโอบร่างเธอแน่นความเย็นซึมลึกจนถึงกระดูกสันหลังทุกความรู้สึกของเธอเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความว่างเปล่า ในชั่วพริบตาแสงสว่างจ้าผ่านเข้ามาอีกครั้งร่างของเธอตกลงบนพื้นเหมือนถูกดีดออกเงาที่เคลื่อนไหวรอบตัวแตกกระจายเป็นฝุ่นเล็กๆแต่ยังคงหลงเหลือความรู้สึกว่ามันไม่ได้จบ เธอหายใจหอบเหงื่อเปียกตัวแต่สายตายังคงจับจ้องไปที่มุมห้อง เธอรู้ดีว่าความมืดและเงาที่เธอพบยังคงซ่อนตัวอยู่รอคอยเวลาโจมตีครั้งต่อไปและเธอรู้ว่าฝันร้ายนี้จะตามติดเธอไปทุกก้าวของชีวิต เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปอย่างไม่ลดจังหวะทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดและเงาเล็กๆในมุมห้องยังขยับอยู่ราวกับรอให้เธอผ่อนคลาย เธอรู้ดีว่าครั้งนี้ไม่มีทางหนีอีกแล้วและความมืดที่ซ่อนอยู่จะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ไม่เคยจากไป เธอทรุดตัวลงบนพื้นเหงื่อไหลเป็นสายใจเต้นแรงจนแทบออกจากอกความมืดรอบตัวค่อยๆจางลงแสงแดดอ่อนๆจากหน้าต่างสาดเข้ามาในห้องทำให้เธอเห็นรายละเอียดของทุกสิ่งชัดเจนขึ้นผนังไม้เก่ากระดาษพับมุมบนพื้นและรอยขีดข่วนที่ยังเตือนความทรงจำอันน่ากลัว เสียงลมหายใจหนักแน่นค่อยๆหายไปเงาที่เคยเคลื่อนไหวและจับตามองหายไปเหมือนถูกลมพัดทุกสิ่งกลับมาสงบแต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ลึกๆในมุมมืดยังไม่หายไปจากใจของเธอ เธอลุกขึ้นค่อยๆเดินไปที่ประตูแสงแดดส่องร่างให้ชัดความอบอุ่นเริ่มเข้ามาแทนที่ความเย็นและความหวาดกลัวเริ่มละลายเธอหันหลังมองห้องอีกครั้งรอยขีดข่วนและกระดาษเก่าเป็นเพียงเครื่องเตือนใจว่าเธอรอดมาได้จากเหตุการณ์ที่เกือบทำให้จิตใจแตกสลาย ก้าวแรกออกจากห้องเธอรู้สึกถึงอิสระและความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นจากการเผชิญหน้ากับความมืดเงาที่เคยทำให้หวาดกลัวกลับกลายเป็นเพียงความทรงจำที่สอนให้เธอเข้มแข็งมากขึ้น แสงแดดอบอุ่นและลมเย็นพัดผ่านร่างเธอหายใจลึกและยิ้มบางๆรู้ว่าแม้ความมืดจะยังคงอยู่แต่เธอมีพลังและความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง ความหวาดกลัวจบลงแต่ความเข้มแข็งเพิ่งเริ่มต้น